เอ้ยปลาเสียมมีแต่งามเลยปลาเสียมปลากดเนาะ มีแต่งามเลยอ่ะ โอ้ปลาล้านนี่แบบใหญ่เลยพี่น้อง ลังมาแล้วพี่น้อง ร้านเจนัดเด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันที่หกเนาะพี่น้องเนาะ วันที่หก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง ที่ตลาดซ่องซ่องจอมช่องจอมย่ำเช้าเด้อพี่น้องอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ตอนเช้าอยู่นี่มีตลาดเช้าพี่น้อง หลังโลตัสเด้อพี่น้องเด้อตลาดเช้า ผู้ใดอยากขายอยากขายบ่มีแนวทางการค้าขายคือมาซื้อของไปขายก็แวะเข้ามาเบิ่งพี่น้อง เดินเข้ามาก็จะเป็นเนื้องัวน้องลายน้องไส้ลานะขายทั้งนานี่พี่น้อง มาสอบถามกันเบิ่งสิได้ไปขาไปขายกัน ไปพี่น้อง เฮามาติดตามเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิมีหยังให้เฮาขายมื้อนี้สิมีหยังให้เฮาเห็น เช้าๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะหกโมง กำลังเปิดด่านกำลังลังมา ลังอิหยังเฮ้ยเนี่ย เฮ้ย มะม่วงบ่ มะม่วงสุกบ่ เต็มรถมากพี่น้อง
ขายรถอะไรแมงอะไรนี่ ร้อยสามสิบ ไม่เคยขาย
เป็นหนังงัวเด้อพี่น้อง
นี่ลูกค้าก็สั่งพิเศษซ้อน
มามาบ่อยอ๋อ
ซ้อนถุงให้หน่อย
อ๋อ
จัดให้ครับ
อ๋อจัดให้
บริการให้
อืม
ซ้อนถุงให้
อืม
เวลาแช่น้ำแข็งมาน้ำจะไม่เข้า
ใช่
มันชอบแตก
ใช่ ช่วงนี้มาทุกวันไหมนี่
มาวันเป็นวันครับแต่วันนี้มาสองวันติดเลย
วันเว้นวันพี่น้องถ้าขายดีก็มา มาเบิด
พอดีวันนี้ลูกค้าสั่งไว้เยอะเลยมาส่ง
อืมอืม มาแวะสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อเอาไปขาไปขายเบิ่ง
สั่งเยอะลดเยอะครับ
ครับผมดูตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องวันเว้นวันมา พ่อกะ
สั่งเยอะจะส่งทั่วประเทศ
สั่งเยอะ ครับผม
ออนไลน์ก็ส่งครับ
โอเคโอเค แม่งพี่น้องแม่งตับเต่าแม่งเมาฉี่หมาจับอยู่ฝาแม่งมุมแม่งสาบ
โอเค แม่
สวายพี่น้องมะม่วงคือสวาย ช่วงนี้ก็จะเป็นแมงดาพี่น้องมาหลาย ผัก ผักหวานเนาะพี่น้องผักหวานปลา
เออสวายยมันทอง เอาไปหก สวายยมันทองสวายยทมก็ย
พ่อบ่หกถุง ลากออกมาเลยมาถุงไหน อืม
ยทมมันร้อย นะ มันให้มันก็เป็น
อันนี้อันนี้มันเล็ก เล็กหรือใหญ่
ใหญ่
เออยกให้ แต่ลวกสั้นเลย อ่ะตัวก็สะอาดได้บ่มือคนไหนน้องสบายจ้าให้จ้าเลยนี้
ผักสาบพี่น้อง ผักสาบ
มายังผม
ในบ้านก็ต้องเลือกม่วงมันมีหลายอย่างพี่น้องนี่เป็นมะบก เป็นแมง ข้างนั้นก็เป็นหอยพี่น้องหอย เป็นปลาเสียมเป็นแมงเป็นปลาซิ่วน้องพี่น้อง วางรถเด้อเฮ้ย เป็นหอยพี่น้องผลไม้เป็นหอย หอยเนาะพี่น้องโอ้ปลาล้านนี่บักใหญ่เลยพี่น้อง ผมเรื่อยๆพี่น้อง เอ้ยปลาเสียมมีแต่งามเลยปลาเสียมปลากดเนาะ มีแต่งามเลย นั่นก็เป็นหอยเป็นหยังพี่น้อง เป็นหนู เป็นแมงพี่น้อง แมงหลาย เป็นยีนู่น คอเบ นี่เป็นหอยรถครับนี่หอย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  ผักหวานเลยพี่น้องทั้ง ผักหวาน แมงดา
แกน้องไอ้มันตาแจ๊
จักจั่น
แจ๊
แมงดา
ตัวน้องมันตา เนี่ยมากับโลเนี่ย เราไป แจ๊เครื่องนี่ไอ้ยมแต่ ฟังหนึ่ง
เอามะม่วงไปอีกใช้พี่อีกสองถุงอ่ะ
นึกว่าจะขายจากโลเอา
เป็นแมงเลยพี่น้องเป็นแมง แมงหลาย โอ้ยเต็มถุงเต็มไม้เต็มมือเลยพ่อน่ะ
เนี่ย เออเดี๋ยวก็เห็นเท่าไรจะเอาไป
ข้างหนึ่งจะเป็นแมงแมงเป็นหนู
แม่แม่ทำเท่าไหร่เจ็ดห้าสามห้า อีกถุงหนึ่งโลครึ่งก็เป็นสี่สามสิบหก
เว้นวันเว้นวันพี่น้องยามเช้า
ฉันเรียกนะเจ็ดสิบบาท ฉันเรียกนะเจ็ดสิบ อันนี้ฉันเรียกเจอนี่นะฉันเรียก ธรรมชาติแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวแพทไทยนะ เอาตามถุงเลยกูเอออันนี้ถุงนะ ในตัวอ้วนเรื่องแกเอาเอาเรื่องแกที่สั้นแกที่สั้น
ไป ไปบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายบายบายอืม พักสาบเนาะพี่น้อง เฮ็ด พักสาบ
แยกขึ้นมาไปเก็บขายดอกกระโจนไม่ขายดอกกระโจนใจจะงี้งี้งี้จัง
พักสาบ ดอกกระจรพักสาบมันวะ
ผักไม่ได้ขายเนี่ยมาเอาแค่มะม่วงกับผัก
ไปกลับแล้ว ก็หลายเนาะครับเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องตลาด ช่องจอมตลาดเช้าช่องจอมเปิดทุกมือพี่น้อง เปิดทุกวัน ตอนนี้เปิดทุกมือ อยู่ตลาดช่องจอมด้วยพี่น้อง มันปลาทุกอย่างเลยพี่น้องปลาบ้านเนาะ แวะมาซื้อมา เบิ้งเอาพี่น้องเอาไปขายไปขายเนาะ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปวันที่สองเนาะ คลิปสั้นๆ คลิปเบิ้งนั่นเบิ้งนี่สั้นๆเบิ้งปลามันมีอย่างใหม่ๆแน่กะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบ้าบันแน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ